นาแดนนี้ยังมีความหมาย เหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควาย
ดูนกดิ
ถ่ายแล้วเนี่ยไม่มีอะไร
เฮ้ย
อุ้ยทุ่งนาสี
คนแน่นน่ะ คนแน่นนะแจมเข้า
ทอง ตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าร้านกันนะจ๊ะ ทักทายกล้องหน่อย <laughs> คิวแล้วจ้า ถึงคิวแล้วเดี๋ยวไปกันเลย เราได้โซนริมน้ำ อยู่ตรงไหนเอ่ย
คนจีนเสื้อดำ
อ่ะ
ถามเขาแดมอยู่นี่
<laughs> เดินเลย
ข้าวก่อนไหม
นั่งริมน้ำกันจ้า ที่นี่เป็นไงบ้างคะ
เอา
สวยไหม
จะไปบ้านยายเลย
แล้วเขา <laughs> ก็ยังไม่พูดด้วย เขาไม่ยอมพูดกับเราเลย แต่ขับรถมา
หนุ่มเลยไอ้ปลาดูกับ คนสวยยิ้มสิยิ้ม
เออ อ่ะดูหน้าดิ
กินอะไรอ่ะ
ไอเจมขี้เหร่อย่าไปถ่ายมัน
เออขี้เหร่
ยามปาก
มีเรือด้วย
ฮัลโหลเมื่อกี้คุยกับเจ้อยู่ว่าไง อยู่นี่ร้านปลา มีมีสั่งอยู่อาหารมาเรื่อยๆ
เรื่องทิพย์จ้า
อันนี้อันนี้ก็ถ่าย
เชงเชงเชง เชงเชง
ถ่ายคลิป
เชงเชงเชง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เชงเชง
เดี๋ยวกูลงลงไอเจมันไอเจมันขาย
ปัง <laughs> อะไรแล้วพิซซ่าเรา อ่า ดูอ่ะ
อืมพริก
เออ เฮ้ยพอแล้ว เฮ้ยมันไม่ออกอ่ะ อร่อยปะกุ้งผัดพริก
ยังไม่ได้กิน
งับ งับ งับอืม อะไรวะ
อร่อย อร่อย
ต้องเผ็ดเผ็ด
ไหนป้า
แซ่บแซ่บ
ป้าพูดอร่อยดิ เร็ว เร็ว
ให้ฟากิล่าพูดตลกจะตาย
พูดอร่อยให้ฟังหน่อย เร็วพูดอร่อยให้ฟังหน่อย เขินอะไรเนี่ยหล่อไม่หล่อเขินนั่นแหละนะไป หลอด
ส่งรูปให้เหรอ
หลอดกระดาษนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะวางเลยค่ะพี่ ส่งรูปให้เราเหรอ
เด็ดไหม อื้อหือขนาดนั้นเชียว